มาชมกันต่อในครึ่งเวลาหลังครับในสนามที่2ครับ ออนไลน์ตอนนี้อยู่ที่ YouTube นะฮะแหม Facebook จะหลุดครับ สนาม2สีเขียวชั้นแรมครับ ชั้นแรม ดาร์กบอยสีส้ม แหมเข้ามาจังหวะนี้ครับเป็นบอลออกหลังครับ ดาร์กบอยครับพาบอลขึ้นมา ดาร์กบอย ดาร์กบอย ดาร์กบอยชิ่ง 1-2 บอลหลุดครับจิกเข้าทางชันแลมชันแลมจะโต้กลับได้ไหมโอ้ระวังระวังครับ ยังเป็นบอลของดาร์กบอยดาร์กบอยโอ้โห โอกาสแบบนี้ไม่มีแล้วโอ้โห โอ้ ข้ามคานไปเฉยครับลูกนี้ครับ โอ้เอาแล้วครับตอนนี้ครับ ยกยาวยาวมาครับแหมติดผู้เล่นของดาร์กบอยออกไปครับเป็นบอลทุ่มของชันแลมครับ ทุ่มเข้ามาครับชันแลม ดาร์กบอย ดาร์กบอยดาร์กบอยมาแตะบอลยาวแล้วมี เสียงนกหวีดครับกรรมการย้อนกลับมาให้จังหวะนี้ครับมองแล้วไม่ได้เปรียบครับกรรมการย้อนกลับมาเป็นให้ เป็นบอลของ ดาร์กบอยครับ ให้เป็นบอลของดาร์กบอย ยกเข้ามาแม่ไม่ได้ครับจังหวะนี้ เช็คได้ ดาร์กบอยดักได้เอ้าชันแลมชันแลมดักแล้วหวดขึ้นมาทีเดียวเข้าทางดาร์กบอยดาร์กบอยเก็บได้แม่เอาละครับจังหวะนี้ อย่างมาเข้าทางดาร์กบอยหวดขึ้นมาทีเดียวครับ เก็บได้ไหม ไหลออกไปทิ้งไว้ครับดาร์กบอย ยกเข้ามาติดผู้เล่นของชันแลม ชันแลม ชันแลมโอ้โหแต่จังหวะนี้แล้วโดนแย่ไว้ กรรมการให้เป็นบอลของชันแลมครับ โอ้ใบเหลืองครับจังหวะนี้ครับผู้เล่นของดาร์กบอยครับ แลมยกมาจังหวะนี้ติดผู้เล่นของดาร์กบอย ระวังครับระวัง แลม ไหลเข้ามาหลุดครับจังหวะนี้ครับดาร์กบอย ดาร์กบอยดักได้แล้วจังหวะนี้กรรมการให้เป็น ฟาวล์ครับฟรีคิกของดาร์กบอยครับจับจังหวะนี้ครับ ที่นั่งเชียร์อยู่ข้างสนามก็จะเป็นไฮโต้แล้วตอนนี้ครับทุกอย่างนี่จบไปแล้ว ตัวเองจะทำหน้าที่จบไปแล้วครับเหลืออยู่ลุ้นคู่นี้แหละครับว่าจะได้วัดดวงไหมหรือจะอย่างไร ดาร์กบอยครับฟรีคิกจังหวะนี้จะเล่นยังไง ยิงไก่จังหวะนี้โอ้ยแล้วแถวสอง แถวสองแถวสองโอ้ยกรรมการไม่ได้ว่าอะไรครับจังหวะนี้เอาแล้วครับชะแลมแหม่ไม่มีใครครับ แล้วเคลียร์ยกขึ้นมาเข้าทางระวังครับระวัง ดาร์กบอยดักได้ดาร์กบอยยกมาจังหวะนี้เก็บได้ดาร์กบอย อู้ลื่นแล้วมีลื่นให้เห็นแล้วครับชะแลม ชะแลมโอ้ยหลุดแล้วแถว ยังไงโอ้โห เข้าหน้าต่างครับ โอ้ใส่เต็มข้อล่อเต็มแข้งครับแต่บอลมันเข้าหน้าต่างครับ โอ้โหครับลมข้างบนนี่อย่างแรงครับตอนนี้ โอ้โหประมาทไม่ได้แล้วแบบนี้ครับประมาทไม่ได้แล้วครับ ยกยาว ยาวมาโอ้โหไม่มีใครครับจังหวะนี้ไปเข้ามือผู้รักษาประตูของชแลม ชะแลมเปิดบอลยาวๆดาร์กบอยดักได้ ดาร์กบอยโอ้ใจเย็นใจเย็นครับใจเย็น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 ไม่เอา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 ครับใจเย็นครับใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็นครับใจเย็นครับไม่เอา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 ครับกรรมการเราคุมอยู่ครับจังหวะนี้ทั้งสองคนใจเย็นครับใจเย็นใจเย็นไม่เอาครับไม่เอา ไม่เอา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 ครับทั้งสองทีมนะมันจะมีผลนะมันมีผลทั้งสองทีมนะมันมีผลครับ มันมีผลนะครับมันมีผลครับกรรมการเราดูอยู่ครับ กรรมการดูอยู่ครับกรรมการดูอยู่ครับใจเย็นครับใจเย็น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  ใจเย็นครับใจเย็นใจเย็นครับ กรรมการเราจ้องอยู่แล้วครับกรรมการจ้องอยู่แล้วครับ โอ้ใบแดงคู่ครับใบแดงคู่ครับ ใบแดงคู่ครับ ใบแดงคู่มีผลนะครับ ใบแดงคู่มีผลนะครับเข้ารอบไปแล้วนี่โดนไป2 นัดนะฮะ2 นัดนะฮะไม่สามารถลงทำการแข่งขันได้นะฮะ เอาละครับตอนนี้ครับผู้เล่นในสนามเหลือฝั่งละ6คนครับ แม่เกมเดือดเหลือเกินครับตอนนี้ แล้วไอ้ วางเร็วออกมาครับ ระวังครับระวัง ชแลม ชแลม ชแลมมายังไง ระวังครับ ออกไปแล้วครับกรรมการบอกออกไปแล้วกลายเป็นบอลทุ่มของดาร์กบอย ดาร์กบอยทุ่มเข้ามา ดาร์กบอยไม่มีตัวเติมเอาแล้วครับจิ้มได้ครับชแลม ชแลมถึงเวลาแล้วเอาแล้วครับตอนนี้ชแลมได้ชแลมไปออกไปทางกาบขวาครับตอนนี้ผู้เล่นน้อยอย่างนี้พื้นที่ในสนามมันเหลือเยอะแล้วครับแล้วติดเซฟครับแถวสองยิงอัดโอ้โหบูดไปครับจังหวะนี้ชแลมแม่บอลออกไปแล้วครับกลายเป็นบอลออกหลังครับตั้งเตะจากหน้าประตูของดาร์กบอยครับแม่เวลาตอนนี้เหลือน้อยเต็มทีแล้ว โอ้โหครับตอนนี้ ยังไงครับตอนนี้U18 ครับขอตัวแทนโรงเรียนนนทไทยกับสุรธรรมพิทักษ์ครับที่เต็นท์กองในการครับจับฉลากที่1ที่2ครับ U18 ครับ สุรธรรมพิทักษ์กับนนทไทยครับ เชิญส่งตัวแทนมาเลยครับจับฉลากครับที่เต็นท์กองในการเลยครับ U18 ครับ ที่1ที่2ครับ ก็6-6ยกมาจังหวะนี้เก็บได้ครับเอาแล้วครับดักไว้ไหมดาร์กบอย ดาร์กบอยโอ้โหเปิดมาติดครับแล้ว ไหลไม่ออกด้วยครับเอาแล้วครับชแลม โอ้โหแตะสวยครับจังหวะนี้โดน ซ้อนดาร์กบอยดักได้ ดาร์กบอยดาร์กบอยดาร์กบอยไหล แม่จับบอลลั่นออกข้างออกหลังไปเลยครับจังหวะนี้ครับแม่ ไม่รีบแล้วครับจังหวะนี้ครับ โอ้เอาแล้วครับตอนนี้ชันแลมไม่รีบแล้วครับ ถ้าแบบนี้นี่ชันแลมจะกอดคอกับเฮียโต้ยเข้ารอบนะฮะ ฉะนั้นนี่ ชันแลมตอนนี้ไม่รีบแล้วครับ ดาร์กบอยต้องเอาบอลมาให้เร็วกว่านี้ครับต้องเอาบอลมาให้เร็วครับดาร์กบอยต้องการอย่างน้อย1ประตูก่อนครับตอนนี้ ดาร์กบอย ดาร์กบอยดาร์กบอยแล้วจังหวะนี้แล้วยังไงไม่มีอะไรครับจังหวะนี้เอาแล้วครับชันแลมมาแล้วครับ1-1 2-2ชันแลม ชันแลมโล่งโล่งแล้ว ฉันเริ่มโอเซฟยังได้อยู่ ยังได้อยู่แล้ว มีเสียงลงใจเย็นครับใจเย็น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  ใจเย็นครับใจเย็นใจเย็น ยกมาจังหวะนี้ครับดาร์กบอย ดาร์กบอยเอาแล้วครับดาร์กบอยตอนนี้ยังไงเก็บได้ ดาร์กบอย ยกเข้าไปด้านในแล้วโอ้โห ไม่รู้จะเล่นอะไรครับท่านี้ครับ ฉันแล่ม ยกมาครับ ไหลเข้ามาด้านใน ระวังครับระวัง ทิ้งไว้ดักไว้ได้มาเข้าทางชันแล่ม ยังมีเวลาครับเวลายังมีฮะยังพอเหลือครับ เวลายังพอเหลือนิดๆยังพอเหลือลิด แล้วไป ยังได้อยู่เอาแล้วครับยังไม่จบเอาแล้วครับยังได้อยู่ยังไงคว้างเร็วออกมาครับดาร์กบอย2 นาทีครับ กรรมการชูนกหวีดชูนิ้วขึ้นมาให้2 นาทีนะครับ จับเวลาเลยครับทั้งสองทีมครับ ให้เวลานะครับ2 นาที2 นาทีเท่านั้นครับ2 นาทีเท่านั้นเอาละครับตอนนี้ยังไง2 นาทียังไงแล้วดักได้ ดาร์กบอยดาร์กบอย ดาร์กบอยแถวสองดาร์กบอยได้ไปไม่ได้ตามต่อเอาแล้วโดบีบโดบีบมีเวลาไหลมาดาร์กบอยดาร์กบอยดาร์กบอยแต่แล้วหักเข้าไปไม่ทันครับโอ้โห เอาละครับตอนนี้ครับฉันแลบมาแล้วเหมือนกันครับดาร์กบอยต้องขึ้นมาแล้วครับ ดาร์กบอยต้องขึ้นมาแล้วครับมีเท่าไหร่ต้องขึ้นมาแล้วครับเวลา เหลือน้อยเต็มทีแล้วครับดาร์กบอย ดาร์กบอยเหลือน้อยเต็มทีแล้วครับดาร์กบอยครับ ดาร์กบอยต้องโหมแล้วครับมีเวลาเท่าไหร่ต้องโหมแล้วดาร์กบอย ดาร์กบอยไหลออกไปทางกาบซ้ายหักเข้ามาในแถวสองไม่มี อยากได้อยู่เล่นจากไปไหมยังได้ยังได้ อยากได้อยู่ยิงใจอาจจังหวะนี้ไม่ได้ครับชันแลมดาร์กบอยชันแลม ยังไม่ได้ครับ บอลข้ามหัวไหมยังเป็นบอลของ ดาร์กบอยชันแลม ชันแลมเอาแล้วครับชันแลมมาชันแลมมาแล้วทันไหม ทันไหม ยังไม่เห็นครับตรงนี้ผมไม่เห็นกรรมการให้เป็นบอลของชันแลมครับ เอาละครับกรรมการให้เป็นบอลของชันแลมกรรมการนับแล้วครับแหมต้องรีบเล่นนะไม่ให้ถ่วงเวลาครับ เอาละครับนาทีน่าจะเป็นช่วงนาทีท้ายแล้วครับช่วงจะเป็นนาทีท้ายแล้วครับยังไงครับ ช่วงนาทีท้ายแล้วนี่ครับพอเกมมันมีผลก็จะเป็นอย่างนี้แหละครับเป็นจะสนุกเลยครับ ชิงหนึ่งชิงสองนี่เราเห็นมาเยอะถ้าชิงเข้ารอบตกรอบนี่ ไม่ได้แล้วจังหวะนี้ยังไงกรรมการให้เป็นบอลออกหลังครับเอาแล้วครับต้องเล่นแล้วครับน่าจะเป็นจังหวะสุดท้ายแบบนี้ครับกรรมการดูเวลาทีทีครับตรงนี้ กรรมการดูเวลาทีทีแล้วดูเวลาทีทีแล้ว ยกเป้าไป ยังไงเอาข้ามหัวข้ามหัวดาร์กบอยดาร์กบอยได้อยู่ดาร์กบอยแล้ว ยังได้เล่นต่อครับคนละสนามครับเสียงนกหวีดคนละสนามเสียงนกหวีดคนละสนามปั๊มเตะมุมกรรมการยังให้โอกาสครับเอาละครับ น่าจะเป็นจังหวะสุดท้ายของเกมแล้วแบบนี้ เตะมุมของดาร์กบอย ยกมาแถวสองแถว สองจะ มีกี่โมงโอ้โห จบเลยครับไม่ยิงครับโอ้โห กรรมการเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครับเสมอกันไป0-0ครับ แม่ทำให้แชลมครับไปเป็นที่หนึ่งในสายครับควงคู่เฮดไฟครับเข้ารอบไปครับแม่ ทำให้ดาร์กบอยนี่ตกรอบครับโดยมี1คะแนนครับพักกันสักครู่ครับเดี๋ยวมาตามต่อคู่ต่อไปครับ ใจเย็นครับใจเย็นครับไม่มีอะไรครับแม่
แหละบีมตามบีม
อะไรนะเมื่อกี้เนี่ยที่จะใส่ผิดคืออะไรนะ
มันเป็นวัยรุ่นธนาคารครับ สุรศักดิ์
วัยรุ่นธนาคารกับ
สุรศักดิ์
สุรศักดิ์เนาะ16เนาะ16 18
16ครับ
เอา16
ไปบีม
ยังไม่มาเหรอ
ตามไงตาม
สุรธรรมพิทักษ์18ไอ ส่งตัวแทนไปจับฉลากที่1ที่2เลยครับ
หน้าหน่อยหน้าหน่อยตาม บีมเดี๋ยวหน่อยบีม
กับสุรธรรมพิทักษ์ใช่ไหม
วัยรุ่นธนาคารกับสุรศักดิ์
วัยรุ่นธนาคารกับสุรศักดิ์
16ครับ16
เชิญเลยครับคู่ต่อไปครับในสนามที่2ครับ ในรุ่น U18 ครับน้องจูดี้ครับพบกับผู้วิทยาครับเชิญครับสนามที่2ครับ น้อง
นนไทยเป็นที่หนึ่งเนาะ นนไทยเป็นที่หนึ่งครับสุรธรรมเป็นที่สอง
โอเคครับนนไทยเป็นที่1สุรธรรมเป็นที่2ครับในรุ่น U18 หลังจากผลการจับฉลากนะครับ คู่ต่อไปในสนามที่2ครับน้องจูดี้ครับพบกับ ผู้วิทยาครับเชิญเลยครับที่สนามที่2ครับเชิญครับ เชิญเลยครับเชิญเลย เชิญเลยนะครับสนามที่2ครับเชิญครับ เชิญเลยนะครับเชิญเลย ตอนนี้ เวลาเราคลาดเคลื่อนกับโปรแกรมประมาณ ไม่เยอะครับไม่เยอะถือว่าโอเค ประมาณคู่หนึ่งครับโอเคฮะ เชิญเลยครับ ส่วนสนามที่หนึ่งนะฮะอันนี้จะเป็นคู่รองสุดท้ายอยู่แล้วครับโอเค เราสามารถ จบไหมเอ่ยคู่สุดท้ายคู่ต่อไปนะครับ ในรุ่น U16 ปีครับสนามที่หนึ่งครับเชิญเลยนะครับวัยรุ่นธนาคารครับกับสุรศักดิ์โยธินครับ วัยรุ่นธนาคารครับพบกับสุรศักดิ์โยธินนะครับในคู่ต่อไป U16 ครับตามนี้นะครับถูกต้องครับ วัยรุ่นธนาคารกับสุรศักดิ์โยธินนะครับในคู่ต่อไปครับที่สนามที่หนึ่งครับเตรียมความพร้อมของท่านได้เลยครับ เอาเลยครับต่อเลยครับต่อเนื่องครับตอนนี้ครับ เป็นรุ่นเป็นU18อยู่นะฮะ น้องจูดี้กับผู้วิทยาครับ ยังคงออนไลน์กันสดๆพร้อมกันอ้าวโหยังพูดไม่ขาดคำมาตอนนี้ครับ โอ้มาแรงเหลือเกินครับผู้วิทยาครับยิงขึ้นนำน้องจูดี้ไปแล้วครับ 1-0 ครับ โอ้ผมยังไม่ได้ใส่สกอร์เริ่มต้นเลยครับมาแล้วครับ โอ้มาแรงแล้วตอนนี้ฮะ เอาละครับผู้วิทยาครับยิงขึ้นนำไปแล้วครับตอนนี้สกอร์ 1-0 ครับ โอ้มากันต่อมากันต่อ ระวังครับระวัง โอ้โหสกอร์มาเร็วแบบนี้นี่น่ากลัวแล้วครับน่ารุ้นแล้วครับ โอเคครับแหมในลิงก์สนาม2นี่ไปที่ YouTube อย่างเดียวครับตอนนี้ สนาม2ตอนนี้ไปที่ YouTube นะฮะโอเคครับตามนั้นครับเข้าใจตามนี้เลย ใครที่ชมสนาม2นะฮะทุกคู่ตอนนี้นี่ไปที่ YouTube อย่างเดียวเลยนะฮะ สนาม1นี่จะมาที่ Facebook ครับ ทั้ง Facebook และ YouTube กันสนาม1ฮะส่วนสนาม2นี่ไปช่องทาง YouTube ช่องทางเดียวครับ เนื่องจากตอนนี้ทิ้งไว้ได้ไหมปาล์มระวังครับระวัง ระวังครับระวังโอ้โห แหมหวดแบบนี้ครับ เพื่อนบอกดูขาตูด้วยเฮ้ยดูขา